กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา เล่นกิจกรรมหรือหาของไอเปลวไฟนี่นะครับไอละอองเพลิงนะครับผม คือกิจกรรมนี้ก็เหมือนกิจกรรมพวกสงกรานต์ไม่ก็ปีใหม่นะครับที่เปิดกล่องน่าจะใช่นะครับ คือหาละอองเพลิง10อันแล้วก็ double click ครับมันจะได้เครื่องรางนะครับเดี๋ยวผมจะมาหากันเลยนะครับผม ก็ของหาที่ตีกองไฟแล้วมันจะ drop มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้นะครับผม ได้ละอองเพลิงมาแล้ว ตีของมันจะเข้าตัวเลยนะครับ ก็มีระยะ cooldown เวลาตีกองไฟนะครับ เซิร์ฟสวรรค์ใครได้ผ้าพันคอสีเหลืองผมขอนะครับอยากได้ <laughs> ก็สักครู่นะผม มะพร้าวเผาไม่เอา ทุเรียนเผาก็มาครับ กลิ่นนี่มาเลย คือกิจกรรมนี้เล่นเริ่มตั้งแต่6 โมงนะครับมันจะมีตาราง อยู่นะครับพฤหัสถึงวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ 5 โมงถึง6 โมงครับจันทร์อังคารพุธศุกร์ 3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับ ตามนั้นเลย เดี๋ยว แต่ผมก็ไม่เข้าใจกิจกรรมนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ ว่างๆก็มาตีหากองเพลิง กองไฟได้นะครับเอาของไปแลกเพื่อเปิดได้ของดีนะครับ จ้วงเข้าไป เดี๋ยวผมได้ลองเพลิงใหญ่แล้วนะจะเปิดให้ดู6 อันแล้วนะครับใจเย็นครับ6 อัน6 อัน 6 อันแล้ว6 อัน ทุเรียนเผาเอามาทำใหม่เนี่ย ผ้าพันคอน่าจะ drop ยากสุดนะอยากได้ ภาพยัง อยากได้ผ้าพันคอ อยากได้ผ้าพันคอ มันเผา คือ หงิก หมาหงิกนะครับ ลงไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงไม่ได้เหรอ แปลว ขาดอีก2 หรือ 3 อันเนี่ยนะครับอันนึงนะครับ ถ้าใครก็จะรอดูตอนได้เครื่องรางอะไรก็กดข้ามคลิปไปได้นะครับ เขียนแล้วเนี่ย9อันแล้วครับผม10อันแล้วครับนี่ครับได้10อันนะครับกด double click ไปเราจะได้ เครื่องล้างจากกองเพลิงนะครับนี่อยู่เนี่ย ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ ได้ปะ เฮ้ย เอ้า เอ้า เมื่อกี้ดักเมื่อกี้ขายไปไหนวะ เอ้า what หายไปแล้ว ในตัวไม่มีนะ ใครได้มาก็อย่าไปกดเล่นนะครับผม หายนะครับ <laughs> หายหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะ น่าจะหายแหละไม่มีอ่ะ ก็กิจกรรมก็เริ่มวันนี้กี่โมงวะเนี่ยวันนี้วันพุธ เริ่ม 3 ทุ่มนะครับผมเจอกันนะครับเซิร์ฟสวรรค์นะครับผม ขอให้ได้ของเด็ดขอให้ได้ของดีนะครับผม บ๊ายบาย